มาสอนเล่น Free Fire แบบแชมเปี้ยนแล้วก็สุ่มของนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ วันนี้ผมจะมา วันนี้ผมจะมาเชนแฟนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่รู้ว่าจะรับหรือเปล่านะครับ มันเสียงดังเกินอ่ะ เดี๋ยวผมเชิญแฟนก่อนแป๊บนึง แป๊บเดียว นี่ผมก็เป็นตัว ผมก็เป็นตัว ตัวนี้นะคะ เขาให้ทำอะไรไม่รู้อ่ะที่กี้ก็มีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ นี่ครับ ดูดูดูนะครับ ดูดูตัวละครผมครับ อ้าวทำไมมันช้า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับสงสัยอินเทอร์เน็ตผมไม่ดีหรือเปล่าผมไปด่า จี เอ็ม นี่นะครับ จะกินปีนก็มานะครับ ตามนี้เลยครับ
Another lap completed. Another lap completed.
ตามนี้นะครับ นี่แฟน เดี๋ยวผมจะพาไปหา หาแฟนผมชุดผมก็มีแล้วนะครับ นี่ครับ แท็บเล็ตผมก็มีนะคะ ยังมีหมาอีกครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ นี่คือ อ่า ผมหาแฟนผมก่อนนะครับ อ่า อ่า อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ อ้าว อยู่ไหนอะแฟนผมหายอะอ๋อ แฟน แฟนผมนี่ นี่ผมมาสอนแชมเปี้ยน เอ้า ผมออกมาจากเกม เดี๋ยวผมไปเล่นเกมก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับ